งบ 500 บาทเดินตลาดเซฟวันโคราชมาดูว่าจะได้อะไรกันจ้าทุกคนจ้า
ไปดูกันโอ้ตลาดใหญ่มากจะเดินยังไงให้ทั่วเนี่ย
อุ้ยรองเท้าเข้ามาสิพ่อเวลา 500
เงิน 500ได้สิพ่อวะล่ะ
เบิกได้บ่ นี่มีของแผ่นแซลมอนดอกอุ้ย
<laughs> อันนี้อย่างนี้
น่ากินมากกุ้งชิ้นละ10
10 บาทเหรอ
บาท
ป้าเสื้อผ้าดาว
เสื้อผ้าก็มี40 บาท
40 บาท
3 ตัว 100
เขามีอยู่ไหนจะมีอยู่สมีบอเขาจะเอาไปใส่
เว้ยนี่ เอาไปต้องทุนจาก500อาจจะได้พันได้เด้
<laughs> อย่าไปนู่นเลย
สวรรค์ของคนชอบช้อปปิ้งค่ะทุกคนจ๋า
เขาบอกว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยสวัสดีครับ
ใช่สวัสดีค่ะ หุยตัวนั้นเท่าไหร่คะ
<laughs> จะซื้อหมาพี่เขาแล้ว
น่ารักจังเลยน่ารักมากเลย กี่ขวบแล้วคะ
เจอ
4 ขวบ
เขาเรียกฮัสกี้เหรอ ดาวหมาเขาไม่ได้ขายดาว
อ๋อเหรอ ทุ่มเลยเมาเลย ไม่เห่าเลยนิ่งมากเรียบร้อยมาก
เออ น่ารักมากเลยกี่ปีเลยครับเนี่ย
4 ขวบ
อ๋อ4 ขวบ
4 ขวบใส่จริงไหมเนี่ยทำไมเรียบร้อยจัง
<laughs> ครับวันนี้เป็นโซนเขาเรียกโซนเปิดท้ายไหมดาว
ใช่โซนเปิดท้ายเขาก็จะมีรถนะคะมาเปิดท้ายขายของตรงนี้
ใหญ่มาก
โอ้ยบอกเลยค่ะทุกคนมีเงินมาหาลอยบ่พ่อดอก
<laughs> เอาแล้ว
ซื้อเสื้อผ้าก็บ่ได้กินข้าวเด้อ
<laughs>
เขาสิเลือกจังใดล่ะเงินเฮามีซ้ำนี่
มีงบ500จะซื้อได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะใช่ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
พี่ดาวงบน้อยวันนี้
<laughs> โอ้โหนี่ครับอันนี้เป็นแค่โซนหนึ่งนะครับเขาเรียกโซนเปิดท้ายนะครับอยู่ที่ตลาดเซฟวัน
ถ้าไม่อยากให้เงินหมดกับยามาเด้อของหลายแห้ง
<laughs> อยากได้แล้วถามพี่เขาตัวเท่าไหร่เนี่ยพี่
ตัวเท่าไหร่
180
อันนี้ไม่เกี่ยวกับงบนะซื้อให้หน่อยได้ไหม
<laughs> เอา
เอาไว้เหรอเอาคือเอาไว้ เอาไว้
ถ้ามีเงิน500ถ้าเกิดบริหารเอาตี
โอ้ยเขาอยากเงินเขาอยากเงินเบิร์ด
ทุกคนครับบอกเลยว่าเดินเหนื่อยแน่นอนมันมีหลายโซนมากเลยนะ
เฮ้ยหรือว่าเขาสิลองมาเปิดถ่ายขายลิปฟินเวิร์
<laughs> ดาวสนใจจะเปิดท้ายขายลิฟฟินเวอร์แล้วตอนนี้อุ้ยดาวนี้น่ากินมากเลยอะ
ไม้เท่าไหร่คะ10 บาททุกไม้
ไม้ละ10 บาทเอา
อันนี้ ไส้กรอกแดง
ไส้กรอกแดง
ไส้กรอกแดงกี่ไม้คะ
2 ไม้พี่ลุงเธอกินไหม
กิน
เอาอันไหนเอาคนละไม้เหรอ
ใช่โอ้โหดู
ไม่มีย่อยเลย
ใครว่าน่ากินบ้างกดบวก1มาหน่อยอันนี้ร้านแรกโดนไปเท่าไหร่แล้ว
โดนไปไม้ละ10 บาทลูกชิ้นนะคะไม้ละ10 บาทโดนไป 2ไม้ 20 บาทเอาซื้อลูกชิ้น 20เอาตัดแตงกวา30แม่ค้าขาดทุน
เป็น 20 บาท <laughs>
นี่
ขอบคุณครับ
ขออันนี้อยากกินอันนี้อยากกินชุดละ20อันนี้ไข่เต่า
ส่วนอย่างไข่ หง
ไข่อันนี้ไส้อะไรคะ
ไข่หง
ไส้ถั่วเหลือง
เอาชุดหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ชุดหนึ่งค่ะ ขอค่ากันได้ไหม
<laughs>
ร้านนี้
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เอาเต่าตัวผู้นะ
โอ้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยว
<laughs>
เต่าตัวผู้เลือกไงวะดาวอะ
เต่าตัวผู้มันออกไข่ไม่ได้
นี่ครับอันนี้มาซื้อไข่หงส์กับอะไรนะขน
มีไหม นะคะไม่มีอีกแล้ว
มฝักบัว เป็นเท่าไหร่นะ40 บาทโซนนี้บอกเลยของกินเยอะมากใครมานะ
อุ้ยข้าวจี
เฮ้ยอันนี้ข้าวจี
ขอน้ำวุ้นใบเตย
อันนี้
แก้วหนึ่งค่ะ
แกเท่าไหร่
แก้ว20 บาท
20 บาท
น้ำวุ้นใบเตยเดินไปแล้ว20
โอแก้อ่อนเพลียลดความดัน
ดันทุลัง
<laughs> เดี๋ยว ขอบคุณครับ เป็นไง
อร่อยมาก
อุ้ยแววตาออกมากเลยอะ แสดงโอ้มันเป็นหญ้าหวานเหรอ อ๋อเฮ้ย มันดีต่อสุขภาพด้วยนะ
ใช่
ไม่ใช่น้ำตาลนะครับตอนนี้เราใช้ไปแล้ว80 บาท
ขนมปังก็น่ากินนะ
อุ้ยดูทาร์ตไข่10
เอา
บาท
เฮ้ยทาร์ตไข่10
บาท
บาทมาเงินก่อน
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ
20 ค่ะ
20 บาทเองนะนี่ไส้ทะลัก
เอาไส้อะไรดีลุงสังขยาใบเตยชิ้นหนึ่งค่ะ
โอ้โหดูทุกคนนี่ครับใครว่าน่ากินบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
เมื่อกี้
โอ้ยดาว
อุ้ยร้อนๆเลย
ใครว่าน่ากินบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
อุ้ยใบเตยน่ากินมาก
อันนี้20 บาทเอง
ร้านนี้40 บาทขอบคุณค่ะ
นี่ครับดาวเธอมีอะไรเล็งไว้อีกไหม
เรากินแตงโม นี่ไงร้านนี้
<laughs> นี่ไงเฮ้ยไม่มีเม็ดเลยเหรอ
ใช่สำหรับคนที่ไม่ชอบกินเม็ดแตงโมกินมาก
อุ้ยน้ำก็น่ากินเลยอะ เอาละ <laughs> ป้ายยาเอาอะไรดีนะ
อุ้ย
เอาอะไรดีเอาน้ำหรือเอาเนื้อแตงโมแกะเม็ดแกะเมล็ด
ขอบคุณค่ะ ร้านนี้30 บาท
เหลือจากบาท
ขอบคุณค่ะ350
โอ้
มาเที่ยวไทยซัง
สวัสดีครับ
ทอดมันกึ้งอ่ะ
เธออยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
อุ้ยอยากกินกล้วยปิ้งเอากล้วยปิ้งไม้หนึ่งค่ะ
อันนี้ไม้ละ10 บาท
ใช่เอาราดเลย
ราดเลยราดเลยราดลี
ราดเลยเอาสองไม้ก็ได้ลุงกินไหมคนละไม้
กินคนละไม้โอ้โห
กล้วยปิ้งกล้วยปิ้งกล้วยปิ้งยิ่งกินยิ่งอร่อย
โอ้ยไม่แพงนะ10 บาท
ใช่แล้วจ้า
ใช่ <laughs> ขอบคุณครับ
ดูด้วยเหรอขอบคุณมากมากค่ะ
ร้านนี้อีก20 บาท
ร้านนี้กล้วยปิ้งไม้ละ10 บาทได้2ไม้20 บาท ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับพี่เขาปิ้งสดๆเลย
อุ้ยเหลือเงินบักหลายหนึ่งได้นี่
ไปต่อไปต่อ เฮ้ยซื้อได้เสื้อผ้าป่ะล่ะเฮ้ยต้องเสือไปซื้อเสื้อผ้าบ้างดาว
ไม่เธอซื้อให้ฉันไง
บอก
อุ้ยทุกคนมาเดินซอยนี้นะเยอะมากเลยของกินเนี่ย
โซนนี้มันโซนของกินเลยเธอจะกินตำบักหุ่งวะ
อยากกินหอยกระดาษ
โอ้นี่ <laughs> พี่เขาชี้ป้ายให้แล้ว
ชี้พิกัดเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง ของหวาน
โอ้นี่ไง
ของหวาน20 บาท
20 บาท
เอาก็ได้
<laughs>
เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
อันนี้20 บาท20 บาท
ถ้าไม่ได้กินของหวานมันจะอารมณ์เสีย ดูได้เหรอขัอบคุณค่ะ
สวัสดีคร บ <laughs>
ขอบคุณอุ๊ยข้าวเหนียวมะม่วง20หรอ
อุ้ย
เธอไม่ต้องเอาหรอกฉันเอาละ
เอา <laughs> ถามมาให้อย่างกันจะ
20
ใช่ไหม
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอันนี้เท่าไหร่
ได้ลอดช่อง20 บาท
เหลือเงินจากบาท
เหลือเงิน310 บาท
โอ้โหทุกคนเป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยนะครับเขาบอกว่าใหญ่อันดับต้นๆของเมืองไทยเลย
นี่ไงตำบักฮุงเพิ่นแนะนำมาตำบักฮุง
นี่ไงที่เพิ่นสี่เป่ามากบางหัน
ส้มตำลำซิ่งคุณน่ะซื้อร้านเพิ่น
ดาวสั่งตำยัง
สั่งตำป่ แต่มากินอยู่ตลาด
จัก เบิ่งคกเพิ่นนะ
ฟ้าโคก ฟ้าใหญ่แท้ขอแซ่บๆเด้อ
ใหญ่แล้วเนาะแต่แม่ค้ากันใหญ่
นะอ๋อมาเถียงนี่หลี
ใหญ่
เออ ขอสักล่ำสักก่อนแน่
ได้ดังเด้อ
เด้อนางเด้อเด้อนางนางตึงตึงตึง
ข่อยก็เลยสิลืมใส่ปลาแดก ข่อยเว้า
เริ่มยัง ลูกค้ายัง
บ่ลืมเลยลืมใส่ปลาแดก ขาดบ่ได้เลยลืมปลาแดก
ของเธอตำยังเหรอ
ตำปลา
ตำป่า60 บาท
ขาดลูกมือบอมาสมัครได้บอนี่
แต่ว่าฉันมาเป็นลงมือข่อยต้องเจ้าใส่สูทหางเกียงแด้
โอ้ยมาบ่เอาน้ำกันบ่ล่ะ
คนตับเจ้าใส่สูทหางเกียง
เอาบ่ล่ะ เขาบ่ได้มาซื้อเดี๋ยวเขามาแนม ป้าขายดีแห้งจดคนต่อคิว ขายเสมอบ่
โอ้เดี๋ยว
ซุมือค่ะที่ตลาดเซฟวันค่ะซุมือเลย
ใครว่าน่ากินบ้างบวกหนึ่งมาให้หน่อย
แซ่บ ผู้ใดว่าแม่ค้ากันแซ่บกดหนึ่งมาเอ้ยกดสองมา มาตลาดเซฟวันต้องมากินร้านนี้ได้
แมนค่ะ
ส้มตำยังนี่ส้มตำลำซิ่ง
ตำลำซิ่ง
นี่
โอ้น่ากินมาก
อุ้ยน้ำลายแตกเลยแม่
นี่แถมอันนี้ให้พ่อ มาลองชิมดู เป็นยังไง
แซ่บของเราอีกแล้วล่ะ รสชาติมันนัว
อร่อยไม่เอาตังค์แต่ถ้าอร่อยจ่าย3 เท่า
เอ้ ย
ป้า
<laughs>
ซื้ออันขายเอาไปซื้อรถเก๋งบอกว่า
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs>
จ้า
เธอได้จากยางแล้ว
อุ้ยเต็มแล้วดิ
มีตำบักฮุง ขาดเข่า
มาแล้วเท่าไหร่คะ
10 บาททุกอย่างเลยค่ะ
อันนี้สำเนียงโคราชใช่ไหมเนี่ย
มาละ10 บาท
อุ้ยสวัสดีค่ะ
<laughs>
ดูด้วยเหรอ พี่ลุงเอาอะไรเอาปีกหรือว่าเอา
เอาปีกเอาปีกเอาข้าวเหนียวห่อนึง
เท่าไหร่คะ
<laughs>
30 บาท
นี่ครับกินข้าวเหนียวไก่ย่าง30 บาท
30 บาทข้าวเหนียวไก่ย่างบาท
จำพี่ดาวได้ไหม
หนูรู้จักไง
เอ้ ย <laughs> บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>
ลุงเลยอยากกินผัดเส้นผัดหมี่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้50 บาทอันนี้ก็น่ากินนะ
ผัดหมูกระทะเหรอ
แต่เงิ นมันเหลืออยู่นะ
เดี๋ยว250แล้วแต่เอาก็เอา
กินนะ
<laughs> หมูกระทะวินเทจเป็นหมูกระทะแบบที่เขาทำเป็นถ้วยเลย
ใช่ใส่ถ้วยค่ะเอา50 บาท
นี่นะถ้วยเล็ก
นี่แหละเราไม่ต้องไปย่างเองเขาย่างให้แล้วโอ้เขาผัดเนยเหรอคะ
<laughs>
อ๋อว่าอยู่โอ้โหลุง ผัดร้อนๆเลยวันหนึ่งผัดเยอะไหมคะ โอ้โห
ปาดดาว
หอมเนยมาก
นี่ไง
อันนี้น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยค่ะสูตรทางร้านเลยค่ะ อุ้ยสูตรโคราช
อ๋อน้ำจิ้มโคราช
เขาบอกว่าน้ำจิ้มโคราชเด็ดนะ
พี่ชาบอกให้มาลองกินใช่ไหม
ใช่ขอบคุณค่ะ
อ๋อน้ำจิ้มเพิ่มน้ำจิ้มได้เหรอ
ใช่
นี่ครับได้มาแล้วอันนี้เท่าไหร่
อันนี้50 บาทค่ะ เป็นหมูกระทะวินเทจขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผัดหมี่โคราช20 บาทเหรอ
อุ้ยใช่อุ้ยมีหลายแบบเลย
อันไหน แบบต้นตำรับโคราชเลยครับอ๋อนี่เหรอนี่
เอาโคราชกล่องหนึ่ง เท่าไหร่คะ
นี่ครับกล่องละ20
20บาท
บาท
อุ้ยร้อนๆเลยมาโคราชก็ต้องกินผัดหมี่โคราช
ไม่แพงนะทุกคน
ซื้อให้นะ
<laughs> มีหลายอย่างเลย นี่ครับเป็นผัดหมี่โคราช
หมอลำก่อนหมอลำก่อนลำหมอลำก่อน
หมอลำหมอลำอ๋อนี่มาแต่อุบลบ่แม่
อ๋อ
โอ้บ้านไกลๆกันเฮ้า
บ้านไกลกันหนูศรีสะเก
ขออยู่ศรีสะเกษ
ษ อยู่ปางกูจ้า
<laughs> เอา
ค่ะ
<laughs> อันนี้ให้คุณแม่กับคุณตา
จ้าแม่นจ้า
แมน ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปตำมวนเนาะ
แม่นนะจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาสองคนนี่แหละจ้า
<laughs> มาสองคน <laughs>
เราถามมาสองคนมาซื้อน้ำกินหลาย
นี่ไง
น่ารัก
สวยสวยสวยใครว่าสวยบวกหนึ่งมาให้หน่อย
ตัวนี้ร้อยเดียวมันแปลว่าอย่าง
บ่หูอ่านบ่ออก
I wear my heart ฉันใจใส่ใจฉันแม่นปะ
บ่
ประมาณนั้นแหละเนาะ
เอา
เอาตัวนี้ละจ้ะเฮาต้องฝากชีวิตไว้กับเฮานะเพราะว่าเฮาเป็นบริหารเงินเก่ง
เหรอ กับเขาอย่างเดียวมันเป็นอะไร
กินจะค้นนี่
พีคมากเลยตรงอะไรคุณตาถามเมื่อกี้
หนูมาจะค้นหลา2 บาทมันก็ซื้อของหลายแถแล้วอะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่เอาน้ำเปล่าเหลือจักบาท
เดี๋ยว
เหลือ20 บาท
โอเค
พูดแบบน่าสงสารมาก20 บาทได้ไหมครับ หนูเหลือเงิน20 บาทครับ
เอาดักแด้
เอาดักแด้ตัวไหน
นี่ไง
นี่อุ้ยน่ากินจังเลย
อันนี้ถึงไวนะ
รถด่วน
รถด่วน
ถึงไวถึงไว
รถไวอุ้ยได้เยอะนะอันนี้20เหรอคะ
เดี๋ยว
แม่ค้ารับหมกมากหน้าฉันเหม่อเลย
อ๋อ เดี๋ยวให้ดูนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะโอ้ยเหมาสบาย แต่เงินเบิร์ดพอดี
มี20 บาทมาสมพ่อนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เบิร์ดพอดี
พอดีเป๊ะเลยอะ
พอดีเป๊ะ
มาดูนะนี่คือในงบ500นะ
เราได้อะไรบ้างไม่มีไม่เหลือเลย
หมดนี้ คือประมาณ500
500อันนี้ลูกชิ้น ไม้ละ10 บาทได้มา2 ไม้
ได้ตำบักฮุงอันนี้อะไรเฮ้ยมีโคราช
กล้วยปิ้งก็ได้มีทั้งของข้าวของหวานแตงโม
นี่ แล้วก็ได้เสื้อหนึ่งตัว
ได้เสื้อพร้อมได้หมูกระทะอีกขนมปังอีก
อ่ะกินเลยนี่ครับวันนี้คือตลาดเซเว่นโคราชนะครับเนี่ยเขาจะมีที่นั่งให้นั่งกินเนาะสะดวกสบายดีตรงนี้
ใช่
เห็นเขาบอกว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่ใหญ่อันดับต้นๆของเมืองไทยเลย
ใช่
แล้วก็น่าจะ
แล้วเขาจัดโซนดีนะลุง
ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยไหม
ใช่
ภาคอีสานเลยไหม
ใช่